เรียนทุกท่านนะครับ เวทีในวันนี้นะครับ ศูนย์วิชาการเพื่อความเป็นธรรมในระบบเกษตรพันธสัญญาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มูลนิธิชีววิถีหรือไบโอไทยนะครับสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคสมาคมรักทะเลไทยและก็เครือข่ายเกษตรพันธสัญญาได้ร่วมกันจัดเวทีวันนี้ขึ้นนะครับ ใน คำขวัญที่สร้างขึ้นในวันนี้ก็คือตรวจสอบธรรมาภิบาลบรรษัทขจัดความไม่เป็นธรรมเร่งตั้งกลไกกลางสร้างสัญญาร่วมที่เป็นธรรม ผมอยากจะสรุปประเด็นที่เป็นข้อเรียกร้องของเวทีในวันนี้เป็น3ประเด็นสั้นๆนะครับก็คือว่า จากประเด็นที่สำนักข่าว TCIJ ได้ เปิดเผยประเด็นการครอบงำการแทรกแซงสื่อ ในประเด็นการแทรกแซงสื่อเราอยากจะเรียกร้องให้มีการเปิดเผยออกมา19รายนะครับเราอยากจะเรียกร้องให้สังกัดต้นสังกัดของสื่อมวลชนทั้ง19รายได้ สอบสวนเพิ่มเติมถึงข้อเท็จจริงในการแทรกแซงสื่อของบรรษัทใหญ่แล้วก็เรียกร้องให้องค์กรสื่อก็คือสภาการหนังสือพิมพ์สมาคมนักข่าวได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและเปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณะนะครับ แล้วก็เราอยากจะเรียกร้องให้ทางสำนักข่าว TCIJ ได้เปิดเผย ข้อมูลที่เป็นขีดดำผมคิดว่าการตรวจสอบที่ดีที่สุดน่าจะเป็นการตรวจสอบของสาธารณะเพราะต้องเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงให้สาธารณะรับทราบว่า สำนักหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์ ที่ถูกแทรกแซงเป็นสำนักใด ผมคิดว่าสาธารณะจะเป็นผู้ที่มีพลังที่สุดในการตรวจสอบเพราะฉะนั้นต้องเปิดเผยข้อมูลนี้ออกมา ในกรณีของการครอบงำทางวิชาการนะครับ เราพบบทความของอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่จงใจเขียนงานสร้างงานวิชาการที่บิดเบือน ไม่ได้ใส่ใจกับการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงในความสัมพันธ์ทางการผลิตระหว่างเกษตรกรกับบริษัทแต่ตั้งใจ ใช้สถานะความเป็นวิชาการแล้วพูดเสนอข้อมูลด้านเดียวที่เข้าข้างฝ่ายบรรษัทเพราะฉะนั้นเราอยากจะเรียกร้องให้ต้นสังกัดก็คือมหาวิทยาลัยได้ตรวจสอบจริยธรรมทางวิชาการของนักวิชาการเหล่านั้นนะครับมีปรากฏชื่อในบทความเรื่องข้าวลูกผสมของจวงจันทร์ดวงพัตราและมีบทความ ในจากอาจารย์มหาลัยขอนแก่นคณะวิทยาการจัดการชื่อกัลปพฤกษ์นะครับ ที่จงใจจะเหมือนกับจงใจที่จะละเลยไม่พูดถึงข้อเท็จจริงในความสัมพันธ์ระหว่างเกษตรกรกับบริษัท เรามีข้อเสนอในระหว่างทางนี้นะครับ ให้มีการจัดตั้งคณะทำงานคณะกรรมการเพื่อกำหนดนโยบาย เกษตรพันธสัญญา ในระหว่างที่เต็มไปด้วยปัญหานะครับเราได้เสนอให้ ใช้ระเบียบสำนักนายกในการตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดนโยบายในเรื่องนี้ และ เราอยากจะให้มีการ ใช้สัญญากลางในระหว่างนี้ให้มีการร่างสัญญากลางในความสัมพันธ์การผลิตแล้วใช้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี กำหนดให้มีการใช้สัญญากลาง ที่เป็นธรรม ในการผลิตในระบบเกษตรพันธสัญญาในหลายสาขา ซึ่งมันประเทศเราได้ขยายไปสู่การผลิตหลายสาขานะครับทั้งพืชผักมันฝรั่ง จนกระทั่งเวลานี้น่าจะมาถึงการผลิตข้าวแล้ว และข้อเสนอสุดท้ายนะครับ เราอยากจะเรียกร้องให้มีการยกร่างพระราชบัญญัติเกษตรพันธสัญญาเพื่อจัดความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมระหว่างเกษตรกรกับบริษัทผู้ประกอบการ คือในระหว่างที่จะเดินไปสู่การยกร่างพรบเกษตรพันธสัญญาเนี่ย คณะกรรมการกำหนดนโยบายกับร่างสัญญากลางสัญญากลาง ที่จะใช้ระเบียบสำนักนายกบังคับให้เกิดการใช้สัญญากลางในการผลิตต่างๆเนี่ย กรรมการจะเป็นฝ่ายที่3เรียกว่า third party ที่จะเข้ามาดูควรจะมีในระดับจังหวัดในระดับประเทศด้วยในระดับอยุธยาถ้าเกษตรกรจะเซ็นสัญญากับบริษัท CP ควรจะมีกลไกกลางที่เข้ามาดู ความสัมพันธ์ข้อสัญญาที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่ให้บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ไปเซ็นสัญญากับนายกนายขอซึ่งเป็นคู่สัญญาที่สุดจะเหลื่อมล้ำเป็นรูปธรรมของความเหลื่อมล้ำโดยไม่มีกลไกกลางเข้ามาดูแลกับเนื้อหาในสัญญาจะต้องถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้เสนอไปถึงรัฐบาลตั้งแต่ก่อนยุบสภาเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ เราจะติดตามแล้วก็ ผลักดันให้เกิดการปฏิบัติทั้งหมดที่เสนอมานะครับขอบคุณครับ